สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับช่อง Jaiyen family นะครับวันนี้เราทำคลิปพาแม่เที่ยวนะครับเราจะพาแม่ไปเที่ยวที่วัดเขาดินจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเดี๋ยวเราไปชมความงามกันนะครับว่าวัดเขาดินนั้นจะสวยขนาดไหนได้ข่าวว่าจำลองญี่ปุ่นมาเลยทีเดียวที่วัดเขาดินไปติดตามชมกันนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวของวัดเขาดินนะครับ บันไดแปดสิบสามขั้นนะครับขึ้นยอดเขา ถ้าขึ้นไม่ไหวมีรถสองแถวรับส่งฟรีบรรยากาศนะครับเดินขึ้นไปบนยอดเขาเพื่อชมความงาม เดินขึ้นยอดเขาวัดเขาดินมา
ค่ะคุณแม่รับน้ำมนต์ก่อนนะคะพรมน้ำมนต์
ก็จะมีระฆังให้เราเคาะ จนถึงข้างล่างเลยนะครับนี่บรรยากาศด้านบนของวัดเขาดินครับ
ได้ค่ะวิหารมานะคะ
ขึ้นลำบากได้บุญมากแปดสิบสามขั้นนี่
คุณแม่ค่ะรองเท้าที่กระดิ่งลงญี่ปุ่นนะ
นี่นะครับบรรยากาศบนยอดเขาของวัดเขาดินนะครับ รอบๆวิหารนี้ก็มีรูปปั้นของพระเกจิดังๆมากมายนะครับนี่
นะคะ
อย่างองค์นี้ครับ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ
พระครูบาเจ้าศรีวิชัยนี่
เหรียญ
แล้วยังมีอีกหลายองค์มากเลยครับเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่กันที่มหาธาตุเจดีย์ศรีรัตนสุนทรประชาสรรค์ครับนี่
ท่านใดนะคะที่ยังไม่
ข้างในมีองค์ท้าวเวสสุวรรณให้เรากราบขอพรกันด้วยนี่เป็นประวัติมหาธาตุเจดีย์ศรีรัตนสุนทรประชาสรรค์นะครับนี่ แม่กำลังเข้าไปขอพรพ่อขุมทรัพย์นะครับนี่เดินขึ้นไป ท้าวเวสนะครับของวัดเขาดินนี่สวยงามมากครับดูนี่โอ้โหมีเจดีย์สูง แม่มาไหว้พระผาหินเต่ามังกร โอ้โห ดูด้านหลังดูด้านหลัง นี่เราอยู่บนยอดเขาเลยนะ ดูวิวดูวิว ตอนนี้เรามาถึงจุดครับหลวงพ่อขอหวยพระนอนวัดนันโชอินญี่ปุ่นนะครับนี่นี่ มาเดี๋ยวมาขอหวยกัน เทียนมงคลขอหวยนี่ กำลังจุดเทียนขอหวยนะครับ ที่อื่นก็มีแต่จุดธูปครับ ที่วัดเขาดินนี่จุดเทียนขอหวยด้วยเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะได้เลขอะไรกัน นี่นี่
เรียนเชิญร่วมทำบุญจุดเทียนหอมบูชา ขอเลขมงคลกับพระนอนไดบุสึเจริญรุ่งเรือง
ได้แล้วได้แล้วเลขมงคลวัดเขาดิน
ขายร่ำรวย มีโชคลาภ
หนึ่งสองสี่โอ้โห เอาไปรวยกัน
แล้วจะมีเลขมงคลด้านใน ถ้าญาติโยมท่านใดไม่สะดวก
มีร้านกาแฟด้วยบนยอดเขา นี่บรรยากาศภายในร้านกาแฟของวัดเขาดินนะครับ บรรยากาศบนยอดเขาของวัดเขาดินนะครับ นี่ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นเลยครับเพื่อนๆ
ค่ะแวะเวียนได้เลยนะคะค่ะอ่านะคะรอสักครู่นะคะยินดีต้อนรับนะคะ
พาแม่เที่ยวพาแม่เที่ยวไหว้พระทำบุญครับ
ค่ะ จะ
ตอนนี้แม่จะเข้าไปทำบุญนะครับนี่
รับ น้ำมนต์นะคะรับได้มงคลของหลวงพ่อสดาเชิญค่ะ
มีภาพวาดของปราสาทโอซาก้านะครับ เป็นปราสาทที่อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น นี่ เดินไปมองไปมองมาครับ ตรงนี้เป็นรูปปั้นของเณรน้อยเจ้าปัญญาครับ
ค่ะเชิญนะคะอ่ะเจิมมือให้พ่อด้วยเจิมมือให้พ่อด้วยนะคะอ่าเจิมมือให้พ่อก่อนด้วยนะคะเชิญค่ะจ้ะ
อิคิวซัง นี่อิคิวซังก็มา โอ้โห นี่บรรยากาศโดยรอบของวัดเขาดินบนยอดเขานะครับ ตกแต่งจำลองคล้ายๆเรามาเที่ยวอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเลย
เจิมมือนะคะแล้วก็รับได้มงคลนะคะเชิญค่ะอ่าค่ะรับได้มงคลของหลวงพ่อสดา
นี่ครับ ทางที่จะเดินไปห้องน้ำครับ ห้องน้ำผู้ชายเดินมาครับ เดินเลยห้องน้ำผู้หญิงมา ปึ้งเจอป้ายแล้วสุขาชาย ไปเข้าห้องน้ำกันเพื่อนๆนี่นี่
พ่อสดาสะดวกนะคะเชิญค่ะ
มีรถสองแถวนะครับ รับส่งบนยอดเขานะครับ ค่าโดยสารไม่คิดแล้วแต่ทำบุญครับนี่
เข้ามาจะร่วมบุญได้เลยนะคะ
คลิปพาแม่เที่ยวที่วัดเขาดินจังหวัดสุพรรณบุรีจบแต่เพียงเท่านี้ เจอเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับเพื่อนๆ